ที่นี่วังป่านะคะ วันที่ 2 มกราคม 2568 ค่ะ เวลา 11 นาฬิกา เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบรอบวังเพื่อดูรูรั่วและระบบนิเวศนะคะ 5 วันเราจะครบ 3 เดือนแล้วค่ะ
สีเนี่ย
มันจะมีสาหร่ายประปรายนะคะ
เดี๋ยวดูก้อนใหญ่เลย
แล้วก็มีสีอ่อนๆด้วย
เลยเนี่ย
ผมนางนะคะ สีอ่อนๆ เขียวใหม่นี่ก็คนละพัน
นั่น ผมนางเยอะแต่บน เอ้าเนี่ยตอนเนี้ย แล้วนอกจากยุบวังเดียว บรรเทากุ้ง เนี่ยเกิดจากไฟฟาดหลังขนาดฟาดหลังนะ ไม่มีลอกคราบไม่มีคราบอะไรใสฝังอยู่ในน้ำลึก เพราะว่าถ้าวังเดิมไม่รั่ว เฮ้ยมันเคยรั่วอยู่ทีหนึ่งป่ะนิดๆป่ะมันกุ้งเล็กอะใช่ไหม รั่วป่ะวะรอบ
รั่วมาตลอด
ไม่หมายถึงรอบเนี้ยรอบที่ชำไปเนี่ย
ไม่รั่ว
ยังไม่รั่วก็ถือว่าโอเค อ๋อไม่รั่วแล้วเนี่ย ก็ อย่างนี้น่าจะรอดอ่ะ2 เมตรแล้วมั้ง หญ้ามัน กลายพันธุ์ไปแล้วเดี๋ยวค่อยโป ร้อนมากเลย
สาหร่ายบางๆ สีอ่อนและสีเข้ม 2 ชนิด สาหร่ายเยอะไปหมดน้ำถึงได้ใสนะคะ กุ้งใหญ่มาก
เนี่ยได้
หางกระรอก กุ้งจะเข้าไปแล้วออกได้ไหมเนี่ย
4 เดือนแล้วก็ต้องออก ทำของหญ้าก่อน แดดมันร้อนด้วยแล้ว นี่เอาดู เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดู หน้าตาเป็นอย่างนี้น่าจะนิ่มอยู่นะ ข้างหน้าก็ดีนะมีอาหารกิน เหมือนเป็นรากอันนี้ติดมาเต็มเลยเหรอ
สแหม
เป็นพุ่มสวยเชียวนะดูโคตรสวยเลยพืชไง สวยร่องมันเลยไม่ค่อยโตไงรถมันต้องขึ้นมา
ถึงจุดที่รูรั่วท้ายที่นะคะ เรามาสำรวจกันว่า ยังขังน้ำได้อยู่หรือไม่ นี่นะคะ รูรั่ววันนี้ที่เจอ
ก็สร้างไปแล้ว
วิธีการอุดรูรั่วนะคะ แบบที่หาต้นทางไม่เจอ เราก็เลยต้องใช้ ทำเป็นฝายทดน้ำแทน
คนอื่นด้วยมันก็กู้มาก็แค่นั้นแล้วก็มาโยน
เรากำลังทำฝายทดน้ำนะคะ น้ำเริ่มไหลขึ้นข้างบนแล้วนะคะ นี่นะคะ เอาดินใส่ถุง แล้วก็ กั้นน้ำไว้แต่ไม่ได้กั้นติดรูนะคะ ให้มันทดขึ้นมา เหนือน้ำ
ที่แรกมันออกรูนู้นไอ้บ้า ตอนนี้มันเซาะรูแล้วมันใหญ่อะดิ
สรุปนี่คือวังหญ้านะคะ เราหารูรั่วไม่เจอ เราก็เลยอุดที่ปลายทางด้วยการทำฝายทดน้ำ แบบที่เห็นนะคะ ไม่ได้อุดในรูโดยตรง เพราะว่ามันจะไปพังจุดอื่น เราก็ไว้ห่างๆรูค่ะ ให้มันเซาะถุงพลาสติกเอง ถ้าไปเซาะดิน มันก็จะชะเอาดินไหลออกมา ทำให้ดินพังที่จุดอื่นนะคะ ท้ายน้ำนะคะ เคลียร์ไม่มีเมือกนะคะ วังป่า อันนี้เทออกข้างบนแล้วนะคะ ให้เห็นว่าระดับน้ำอีกฝั่งหนึ่งสูงกว่าเยอะมากนะคะ ถึงได้พุ่งขึ้นบนขนาดนี้
พูดเยอะนะ
อุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ชะลอลงได้เยอะ บ้าน
ก็ชะลอพอได้
ท้ายที่ หญ้าขึ้นสูงเลยนะคะ ใส่และสาหร่าย คาดการณ์ว่าจะเป็นต้นเหตุทำให้กุ้งแคระแกนนะคะ ฉะนั้นถ้า3เดือนแล้วอาจจะไซส์ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้
โอ้ดูเนี่ยมันเป็นหย่อมแล้ว
ก็มีสาหร่ายประปรายเป็นหย่อมๆนะคะ
แล้วเติมน้ำมาดีกว่า
ใสมากท้ายที่ตื้นสุดๆ
ที่น้ำมันไหลมา ถือว่าดีแล้ว
พอจะอัดน้ำก็เป็นเรื่องมีปัญหาเรื่องอนุบาลนะอีก
ดีขึ้น ไปเลย เราเลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้งก่อนไม่เกี่ยวหรอก วิ่งจู๊ดจ๊าดแล้ว อันนี้วัดผลได้ว่าปลาเราเอาไปเอาหมดแล้ว ของเราอ่ะรั่วมาอีกก็ปลา ไปไหนใส่ดำแล้วแหละ
มีถุงน้ำ อันนี้กุ้งล่องนะคะ ก็
กุ้งผีสิงเนี่ย
เอาอะไรตักดีนะ ชลวันนะคะ ลงไปเอากุ้งล่องค่ะ ได้มาแล้ว เหงือกดำนะคะ กุ้งล่อง ได้ตัวมาแล้ว
โอ้สวยนี่แดดแสงแดด
ดูไว้นะคะ
บันทึกแนวตั้งใช่ไหม
นอนเนี่ย
นอนตรงไหนวะ
อ้าวอย่างเงี้ยไม่ใช่นอนเหรอ
ไม่ใช่นอน เราไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจอาจจะใช่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เงี้ยเหรอ ก็ทำตามกุ้งไง
โอเค ตัวนี้แหละมีตัวเดียวนั่นแหละที่ จับเลยใช่ไหม
อืมขึ้นเลย
อ๋อ ติดงานต่อไปเนี่ย
อืม